สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นกับทีมงานทิพรส และก็วันนี้นะคะเราจะมาตามหาร้านเด็ดร้านอร่อยกันอีกเช่นเคยค่ะ และทางขวามือของเรานั้นนี่จะเป็นร้านไหนไปไม่ได้เลยนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือรสนิยมค่ะ โอ้โหนะคะ อันนี้จะเป็นสาขาถนนชวนชื่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศด้านในกันนะคะ ว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหนแล้วก็แม่ค้าจะสวยขนาดไปพูดคุยกับแม่ค้าเลยค่ะ ด้านในเลยค่ะ เอาละค่ะนะคะ เห็นบรรยากาศร้านดีๆแบบนี้แล้ว อยากจะพบกับเจ้าของร้านแล้วนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของร้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหนี่สวยมาก นี่ชื่อพี่อะไรคะ
หมิวค่ะ
พี่หมิวเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรสนิยม มีกี่สาขาคะ
ตอนนี้มีสาขาเดียวค่ะ แต่สาขาใหญ่ก็มีประมาณสสองสาขาอีกทีค่ะ ตอนนี้อันนี้จะเป็นสาขาเอ่อสาขาย่อยอะค่ะ
อ๋อ นี่คือย่อยแล้ว นี่นี่คือย่อยแล้วนะ ย่อยคือร้านใหญ่โตแบบนี้เลยนะคะอ่ะอีกสองอีกสาขาใหญ่อยู่ที่ไหนนะคะ
อ่าจะเป็นอยู่หมู่บ้านสายฝนค่ะ แล้วก็จะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่บึงหนองโคตรค่ะ
อ่าจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ ใช่ค่ะ จังหวัดขอนแก่นอยู่คนละโซนกันนะคะ
อ่าฮะก็สามารถไปรับประทานได้เลือกได้นะคะหรืออยากจะมานั่งแบบเย็นๆอยากจะมาเจอเจ้าของแบบน่ารักน่ารักก็สามารถมาที่สาขานี้ได้นั่นเองนะคะอ่ะโอเคนะคะขออนุญาตบอกพิกัดร้านนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาทานในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเรือรสนิยมค่ะอยู่ที่ที่ไหนคะถนนอะไร
ค่ะ อ่าอยู่ถนนชวนชื่นนะคะ จะอยู่ข้างมหาชัยกรุ๊ปแล้วก็ติดสาธารณสุขขอนแก่นค่ะ
อ่าแล้วเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
อ่าเปิดเก้าโมงค่ะ ปิดสี่โมงเย็นค่ะ
มีวันหยุดไหมคะ
หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
หยุดทุกวันอาทิตย์วันอาทิตย์มาแล้วไม่เจอนะจ๊ะห้ามมาเด็ดขาดแล้วก็คนจะเยอะช่วงกี่โมงคะพี่
อ่าประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองค่ะช่วงนี้คนจะเยอะ
อ่าคนจะเยอะนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเราก็บริการแบบรวดเร็ว
ใช่ค่ะ ทันทันทุกโต๊ะค่ะ
เออไม่รอช้าแน่นอนนะคะอ่ะสำหรับใครอยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือก็สามารถมากันได้เลยนะคะแล้วก็ขอสอบถามนิดหนึ่งนะคะปกติใช้ผลิตภัณฑ์ของทางทิพรสอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้มานานยัง
นานแล้วค่ะตั้งแต่เปิดร้านเลยค่ะ
อ่าแล้วเปิดร้านมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
อ่าเปิดร้านเข้าปีที่สี่แล้ว
ใช่ค่ะ
สอบถามหน่อยใช้ทุกสาขาเลยไหมคะ
ใช้ทุกสาขาค่ะ
อ้าวแล้วน่ารักมากเขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับทิพรสเลยนะแล้วก็จะใช้ตลอดไป
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ อเอาสิ โอเคนะคะพี่ขาเดี๋ยวหนูขออนุญาตให้พี่เนี่ยแนะนำเป็นเมนูเด็ดในร้านสักหนึ่งเมนูได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ต้มเล้งค่ะ เล้งแซ่บค่ะ
เป็นเล้งแซบแซบจริงหรือเปล่า
แซ่บจริงค่ะ
เล้งกับแม่ค้าอันไหนแซบกว่ากันคะ
แม่ค้าค่ะ
อ่า เอาสิเอาสิเล้งที่ว่าแซบก็สู้แม่ค้าร้านนี้ไม่ได้นะคะบอกเลยเอาอย่างนี้หนูขอสักหนึ่งเมนูได้ไหมคะวันนี้ อยากจะชื่นชมความแซ่บของเล้ง
ได้ค่ะ
อ่าหนึ่งเมนูนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงรีวิวเลยค่ะ โอ้โหทุกคนได้มาแล้วค่ะเล้งแซ่บนะคะเรียกได้ว่าเป็นเมนูเด็ดเมนูแนะนำในร้านเลยนะคะจะบอกว่าโอ้โหของจริงน่ารับประทานมากๆค่ะแล้วคือ กลิ่นหอมมะนาวหอมพริก เอาจริงปะได้กลิ่นแล้วคือแบบปวดแก้มเลยนะคะขออนุญาตชิมนี่เราต้องชิมรสชาติแล้วแหละค่ะ อืม อร่อยมากนะคะทุกคนค่ะ จะบอกว่าทานกับข้าวเปล่าร้อนๆนะ สุดยอดนะคะแต่ว่า นะคะขออนุญาตเพิ่มเติมความอร่อยนะคะด้วยนี่เลยค่ะน้ำปลาทิพรสนะคะเหยาะลงไปเลยนะคะรสชาติของเล้งก็จะกลมกล่อมแล้วก็เข้มข้นนั่นเองนะคะอ่ะนี่คนเลยนะคนเลยนะจ๊ะ อืม ได้รสชาติที่หญิงต้องการเลยนะคะทุกคนค่ะขอตัวไปทานก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ ทุกคนจะบอกว่าเราทานกันไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะและที่สำคัญอร่อยมากเล้งเปื่อยมากนะคะสอบถามพี่เจ้าของร้านนิดนึงนะคะใช้เวลาต้มเล้งนี่คือกี่ชั่วโมงคะ
สามชั่วโมงขึ้นค่ะ
โอ้โหสามชั่วโมงขึ้นนะคะไม่น่าล่ะเล้งเปื่อยมากๆเลยนะคะก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทานนะคะก็สามารถมากันได้เลยนะคะกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรสนิยมต้นตำรับนะคะขออนุญาตฝากสาขาอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ จะมีสาขาต้นตำรับคือหมู่บ้านสายฝนนะคะ แล้วก็อีกสาขาบึงหนองโคตร ส่วนสาขานี้คือสาขาถนนชวนชื่นค่ะ
อ่าโอเคนะคะนอกจากฝากร้านแล้วเราก็ขอฝากในส่วนของผลิตภัณฑ์จากทางทิพรสนะคะทุกผลิตภัณฑ์เลยไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาน้ำส้มสายชูกัน ห้าเปอ ปอร์เซ็นต์นะคะผงปรุงรสจากทางทิพรสค่ะนะคะ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยชนิดผงรวมไปถึงกับน้ำปลาพริกทิพรสนั่นเองก็ฝากกันไว้ทุกผลิตภัณฑ์แล้วก็ขอให้ทิพรสของเราอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจตลอดไปเลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอให้ร้านพี่เฮงเฮงปังๆ ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็โอกาสหน้าคลิปหน้าพวกเราทีมงานทิพรสนะคะ จะไปปักหมุดความอร่อยที่ไหนกันโปรดติดตามกันต่อต่อไปได้เลยค่ะบ๊ายบาย
ทิพรส